อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
แกรี่เนวิล นักวิเคราะห์สกายสปอร์ตเป็นห่วงเจ้าของพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกเก่าอย่างนิวคาสเซิลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่ต้องเสียที่นั่งในศึกชิงแชมป์สโมสรยุโรปเพราะถูกลิเวอร์พูลชนะแลนด์สไลด์ต่อเนื่องเจ็ดนัด หงแดงมาแรงปราบเลสเตอร์ซิตี้ สามศูนย์ ทำให้กวาด ยี่สิบเอ็ด คะแนนเต็มมีเพิ่มเป็น หกสิบห้า แต้มจาก สามสิบหก นัด ตามหลังสาลิกาดงกับปีศาจแดงแค่หนึ่งแต้มแต่ก็แข่งมากกว่าหนึ่งนัด ฟอร์มอย่างกับรถสิบล้อเบรกแตกวิ่งลงเขานี่เองทำให้สองนัดสุดท้ายทีมของเจอร์เก้นคล็อปจะพบกับเอสตันวิลล่า เซาท์แฮมป์ตันก็คงทำหน้าที่ของตัวเองได้สำเร็จ เนวิลจะเป็นห่วงแค่สองทีมด้านบนอย่างนิวคาสเซิลกับแมนยูหากยังขาดความสม่ำเสมอมีสิทธิ์ถูกปาดแซง แมนยูและนิวคาสเซิลคงมีงานที่ต้องทำการที่เจอร์เก้นคล็อปดีใจชกลมตอนจบเกมเมื่อคืนคือสิ่งที่บ่งบอกเป็นนัยยะอย่างดีหากคุณคือนิวคาสเซิลหรือแมนยูไนเต็ดต้องตระหนักแล้วว่ากำลังจะโดนกินหัว คิดว่านั่นคือสารที่เจอร์เก้นคล็อปส่งแก่บรรดาสองทีมด้านบน ลำดับสามและสี่เวลานี้ต้องทำให้แน่ใจว่าพวกเขาทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด แบบที่ลิเวอร์พูลก็คงชนะอีกสองเกมที่เหลือ แมนยูและนิวคาสเซิลต้องเลิกคิดว่าลิเวอร์พูลจะทำแต้มหล่น หากปิดงานตัวเองไม่ลงก็คงหลุดท็อปโฟร์ สาลิกาดงเจอคิวหนักเจอไบรตันเลสเตอร์และเชลซี ส่วนปีศาจแดงเจอกับบอร์นมัธเชลซีและฟูแล่ม สื่ออิตาลีรายงานคิมมินแจกลายเป็นสมาชิกใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเร็วๆนี้ มัตติโน ดินาโปลีเปิดเผยความคืบหน้ากรณีแนวรับทีมชาติเกาหลีใต้กับแมนยูไนเต็ดโดยระบุว่าตอนนี้ดาวเตะวัย ยี่สิบหก ใกล้ลงเอยย้ายไปเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเต็มที่ ดาวเตะเกาหลีใต้กลายเป็นแกนหลักของนาโปลีทันทีนับตั้งแต่ย้ายมาจากเฟเนบาเช่ไปเล่นในอิตาลีเมื่อกลางปีที่แล้วและมีส่วนสำคัญช่วยให้นาโปลีคว้าแชมป์เกาโชซิลา ด้วยสถานการณ์ที่ยังไม่คืบหน้าทำให้หลายทีมติดต่อไปหานาโปลีและมินแจ ล่าสุดสื่ออิตาลีเปิดเผยว่าฝั่งนักเตะตอบตกลงย้ายไปเล่นให้กับปีศาจแดงเหลือแค่การจัดการรายละเอียดต่างๆให้แล้วเสร็จคาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามถึงห้าสิบสอง ล้านปอนด์ ด้านมินแจมีความสุขกับการลงเล่นให้กับนาโปลีแต่ความฝันของเขาคือการย้ายไปเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกและด้วยการเข้ามาของแมนยูทำให้กองหลังรายนี้มีแรงผลักดันในการย้ายทีมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันมาเซล ซาบิเซอร์พลาดลงสนามในเกมที่เหลือของฤดูกาลนี้เพราะปัญหาบริเวณหัวเข่า มิดฟิลด์ทีมชาติออสเตรียย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกมาเล่นให้กับปีศาจแดงแบบยืมตัวเมื่อปลายเดือนมกราที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวลงสนามให้กับทีมดังของอังกฤษไปทั้งหมด สิบแปด นัดทำไป สาม ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์จากทุกรายการ กระนั้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดออกแถลงการยืนยันว่าซาบิเซอร์มีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเข่าส่งผลให้จะพลาดลงสนามตลอดทั้งฤดูกาลนี้ ถือเป็นนักเตะอีกรายของปีศาจแดงที่เจอปัญหาบาดเจ็บช่วงท้ายฤดูกาลแต่แดนกลางของปีศาจแดงก็ยังมีคาเซมิโร่ บรูโน่ เฟร์นันด์ คริสเตียน เอริกเซน และเฟร็ดให้ใช้งาน สำหรับอนาคตของซาบิเซอร์กับปีศาจแดงยังคงไม่มีความชัดเจน ช่วงที่ผ่านมาสื่อในอังกฤษและเยอรมันเชื่อว่านักเตะจะรอหารือโทมัส ทูเคิลนายใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกก่อนตัดสินใจอีกครั้ง The Independent สื่ออังกฤษตีข่าวแมนยูไนเต็ดกำลังชายตามองไปยังเกเกอร์โคเบลในด่านดอร์ทมุนด์แต่ก็อาจจะต้องแข่งกับเชลซีที่อยากได้ตัวเขาเหมือนกัน ปีศาจแดงตกเป็นข่าวที่จะมีความคิดเสริมทัพในตำแหน่งผู้รักษาประตูตลอดช่วงที่ผ่านมา เพราะถึงแม้ฤดูกาลนี้ดาวิด ดิเคอาจะเป็นนายด่านที่เก็บคลีนชีทในพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุดที่จำนวน สิบหก นัด แต่ฟอร์มของเขาก็ไม่คงเส้นคงวาเท่าที่ควร บางฝ่ายมองว่าปัจจัยหลักที่ทำให้เขาเก็บคลีนชีทได้เยอะเพราะมีกองหลังที่ดีมากกว่า ทั้งนี้โคเบิลได้เล่นให้กับดอร์ทมุนด์มาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนแล้ว ซีซั่นนี้เขาเก็บคลีนชีทในบุนเดสลีกาได้ สิบ นัด แถมยังมีจุดเด่นเรื่องการใช้เท้าเล่นกับบอลตามที่เอริกเทนฮากผู้จัดการแมนยูมองหา ซึ่งนั่นเป็นจุดที่ เด เค อา ถูกมองว่าทำได้ไม่ดีพอตลอดช่วงที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามมันก็มีข่าวลือว่าเชลซีกำลังให้ความสนใจในตัวในด่านชาวสวิสด้วยเช่นกัน